ชาวราศีพฤษภครับ1ใน4ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะฮะคือ7ถึง13 เมษายนนะฮะ มีเรื่องดีๆอะไรบ้างนะฮะ เริ่มครับดังนี้นะฮะ เรียกว่าเป็นเรื่องแรกนะฮะอันนี้สำคัญเหมือนกัน คือมีดวงงานขยับนะครับภารกิจต่างๆที่เราอึดอัดใจไม่สบายใจหรือเครียดกังวลนะฮะหรือต้องเคลียร์ต่างๆนานามีเกณฑ์แก้ปัญหาได้ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางระยะสั้นอาจจะไปไหนที่เราอยากไปเป็นพิเศษนะฮะบางคนอาจจะมีเรื่องการเดินทางนะครับใกล้ไกลมีไอเดียอยากไปไหนส่วนตัวเป็นพิเศษหรือว่ามีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาที่มันคาราคาซังนะฮะได้แปลว่าหลากหลายอย่างของสัปดาห์นี้ครับมันหมายถึงพลังงานบวกก็คือ ทำอะไรอยู่สิ่งนั้นมีเกณฑ์สำเร็จนะครับถ้าทำงานนะครับโอเคเราดูเรื่องงานนิดนึงเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงการทำงานเนาะ ช่วงนี้ฮะมันเป็นสัปดาห์ที่ มีดวงได้งานพิเศษนะฮะบางทีงานปุบปับฉับพลัน งานที่อยู่ก็โผล่เข้ามามีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆที่คาราคาซังคาใจได้ดีได้สำเร็จ มุมดาวระยะนี้ครับก็ต้องเตือนนิดนึงว่า ถ้าสมมตินะครับเรามีความอึดอัดหรือมีความกังวลเรื่องอะไรก็ตามนะครับมันจะมีทางออกนะครับมีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ดีเป็นพิเศษ ก็ทำให้ปัญหาจบไวมันก็ดีอย่างนะครับปัญหาจบไวมันก็ สบายใจ มันก็โล่งโปร่งใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ มันมีดวง เกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกนะฮะแปลว่าถ้าเรานอกเหนือจากงานหลักนะครับงานหลักงานประจำเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงละเพราะดูแล้ว งานเคลียร์ได้ปัญหาเรื่องงานจบได้หรือถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามมันเป็นปัญหาเรื่องเดิมๆนะฮะที่ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นักนะครับเพราะปัญหาเดิมๆ วิธีแก้มันก็ไม่ยากนะฮะเพราะเราผ่านปัญหาต่างๆนั้นมาแล้วนะครับได้สบายใจได้แต่ว่า คราวนี้มาดูเรื่องของ งานส่วนตัวนะฮะบางคนมีจ็อบพิเศษนะครับในช่วงนี้มันจะมีสัญญาณบวกหรือมีข่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะครับงานพิเศษจะมีโอกาสได้งานที่เราคาดไม่ถึงเข้ามานะฮะมันก็ทำให้เราสบายใจโล่งโปร่งใจขึ้นนะครับ จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อเจรจาต่อรองเด่นนะเพื่อนครับในช่วงนี้ ดาวพุธนะฮะคือดาวแห่งการสื่อสารนะฮะอยู่คู่กับดาวเสาร์นะครับในเรือนของเรือนกรรมะการงาน ดาวเสาร์กับดาวพุธเนี่ยเขาเรียกว่าคู่สมพลนะฮะมันหมายถึงเรื่องของ การขยับทำอะไรเกี่ยวข้องกับการพูดการคุยน้ำหนักในการคุยหรือคำพูดของเรามีเกณฑ์โน้มน้าวใจคนได้ดีขึ้นนะครับฉะนั้นก็ให้สบายใจ ได้ว่าถ้ามีปัญหาเรื่องสำคัญหรืออะไรที่แบบอึดอัดไม่สบายใจเดี๋ยวมันเคลียร์จบได้ไวจบได้ง่ายนะฮะก็เรียกว่าจังหวะดาวมันดีนะครับในมุมของการงานการแก้ปัญหาการขยับทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ แล้วก็ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจ มันก็เคลียร์ได้ไม่ใช่ว่าเรื่องงานอย่างนะครับบางทีเรื่องส่วนตัว ที่มัน คาราคาซังคาใจอย่างน้อยก็โล่งโปร่งใจไปได้พักหนึ่งนะครับก็โอเคนะฮะ จังหวะดาวครับมันมีดาวพระจันทร์นะฮะในช่วงนี้โคจรเดินหน้าแล้วนะฮะ มันก็จะเกิดแรงกระเพื่อมนะครับเรื่องงานเงินความรักที่ มันอึดอัดมันจะโล่งโปร่งใจขึ้นนะครับหรือมีเกณฑ์ได้เดินทางอย่างที่บอกฮะได้ไปในที่ที่อยากไป อาจจะมีการเรียนคอร์สพิเศษนะครับหรือได้ทำอะไรที่อยากทำมานานได้เจอคนที่ไม่เจอมานาน มันเป็นการได้เปิดโลกขยับนะครับไปนู่นไปนี่ไปนั่นอีกครั้งนะฮะก็เรียกว่าทำอะไรในช่วงนี้ผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจนะฮะ จังหวะดาวที่เตือนนิดนึงครับช่วงนี้ระวังปัญหา ที่มันคาราคาซังคาใจนะฮะบางทีเรามีปัญหาอะไรที่แบบเพาะบ่มไว้เช่น ถ้าป่วยแค่ไม่สบายอยู่นะฮะหรือทำท่าร่างกายไม่ค่อยดีอยู่ๆมันจะป่วยเพิ่มขึ้นนั้นต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าดวงดีคือทุกอย่าง perfect หมดนะฮะแต่ถ้าป่วยอยู่ไม่สบายอยู่จะหายไว แต่ถ้าทำท่าไม่ค่อยดีเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่าเรารู้ดวงแล้วนะเพราะฉะนั้น รีบดูแลแก้ไขถ้าสัปดาห์นี้รู้สึกว่าร่างกายมันแปลกๆร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัว รีบดูแลจะพักผ่อนนะฮะ <coughs> หรือจะทำอะไรนะครับ <coughs> นะครับหรือจะทำอะไรเป็นพิเศษนะฮะ เกี่ยวกับร่างกายรีบทำนะจะดูแลร่างกายจะดูเรื่องของการลดน้ำหนักตรวจสุขภาพหรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับร่างกายนะฮะก็รีบทำนะครับมันจะได้รู้ดวงล่วงหน้าว่าช่วงนี้ save แรงนะฮะ save สมองความเครียดนะครับ แล้วก็ข้อต่อมานะฮะเรื่องของจุดเด่นเรื่องความรักนะครับนี่ ช่วงนี้นะฮะ เพื่อนๆรู้ว่าดวงแฟนนะฮะเขาก็เสริมดวงเรานะครับ เสริมในความสบายใจขึ้นนะฮะบางที ปกติเขาจะกวนประสาทมากอยู่ๆเขาก็เริ่มดีขึ้นนะฮะบางทีเขาอาจจะเหนื่อยเครียดท้อล้าเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามนะเขาก็ขี้เกียจมาทะเลาะกับเรานะฮะมันก็ทำให้บรรยากาศก็ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้กำลังใจนะฮะคู่ครองคนรักหรือคนในครอบครัวนิดนึงนะครับการเติมพลังใจมันช่วยได้เยอะ แล้วก็จังหวะดาววาจาเด่นช่วงนี้คำพูดคำจาสามารถคุยโน้มน้าวใจคนได้ พูดให้คนเชื่อได้ พูดให้คนรักและศรัทธาเราได้พูดให้คนสบายใจได้หรือพูดให้คนทะเลาะกับเราได้เหมือนกันนะครับช่วงนี้วาจา สามารถ จะสร้าง แรงกระเพื่อมใน ใจของคนที่เราพูดด้วยนะฮะเงี้ยฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีอะไรให้คุยกับแฟนหรือมีปัญหาแล้วที่มันไม่สบายใจอึดอัดใจ พยายามเคลียร์ให้มันลุล่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องเงินทองนะฮะจะทำเรื่องกู้ยืมเบิก หรือจะ รีไฟแนนซ์นะครับทำอะไรเกี่ยวข้องเอกสารเด่นนะครับเพื่อนๆเผื่อว่า เรามีเกณฑ์ทำสัญญา กับคนนู้นคนนี้นะฮะหรือมีเกณฑ์ ทำงาน รับปากอะไรใครไว้นะฮะหรือมีงานพิเศษเข้ามาแล้วพอทำจบปุ๊บได้ตังค์นะฮะเห็นไหม มันมีความก้าวหน้า ขยับมาอีกหนึ่งขั้น ในเรื่องต่าง ของสัปดาห์นี้นะครับฉะนั้น ผมก็เลยเน้นย้ำว่าเผื่อเราอยากทำอะไรนะฮะเป็นพิเศษ ขยับขยายทำนะครับในช่วงนี้ได้ แล้วก็ประการต่อมาครับอันนี้เตือนนิดนึงฮะช่วงนี้ ระวังคนเอาเปรียบนะฮะหรือว่าคนมาหาเศษหาเลยนะฮะหรือว่าเอาเปรียบเรานะครับบางทีถ้า ต้องทำอะไรร่วมกับใครที่เป็นผลประโยชน์นะครับช่วงนี้เราจะเจอคนที่แบบคอยจับจ้องหาผลประโยชน์จากเรานะฮะอันนี้ก็อันตรายต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยฮะ จังหวะดาวมีข้อดีอย่างครับระยะนี้คือถ้าเราตั้งใจ ขยับขยายเรื่องของงานเรื่องของเงินหรือจะขยับขยายในการแก้ปัญหาที่มันคาราคาซังคาใจมาตั้งแต่ สัปดาห์ไหนก็ตามนะครับ สามารถจะทำหรือแก้ ในทุกเรื่องได้ไม่ใช่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานนะครับบางทีเรื่องส่วนตัวนี่แหละ จะ ทำจะเคลียร์นะฮะหรือจะทำอะไรก็ตามก็ประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะครับ มุมดาวในเรื่องของ การเงินนะครับมีโชคคุกฟุกนะครับมันก็ดีโอเคข้อดีนะฮะแต่จะมากจะน้อยก็สุดแท้แต่วาสนาของพฤษภแต่ละคนนะฮะเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนต้องได้เงินเท่ากันหมดนะฮะคือมันโชคลาภ ดวงชะตาแต่ละคนมันแตกต่างกันนะฮะเพียงแต่ว่าเราอาจจะราศีเดียวกันนะแต่อย่างน้อยก็มีคำว่าได้ ก็เพราะว่ามีโอกาสได้โชคฟลุกนะครับมีเงินพิเศษเข้า หรือมีรายรับที่คาดไม่ถึงเข้ามา มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้ทำหรือได้ของที่ไม่คิดว่าจะได้อะไรเงี้ยคือมีของฝากหรือมีของอะไรแบบพิเศษนะฮะในช่วงนี้มันเป็นอะไรก็ได้นะฮะในสิ่งที่เราจะได้แต่ว่าอย่างน้อยมีคำว่าได้แน่ๆนะครับฉะนั้นนี่คือเรื่องของข่าวดีดวงดีนะครับ ผมว่าแค่ปัญหา ที่มันคาใจหรือไม่สบายใจนะฮะมันลุล่วงได้ด้วยดีเนี่ยโอ้โหมันดีมันก็ฟุกนะแต่มันก็สบายใจแล้วนะคุณไม่ว่าไหม ไม่จำเป็นว่าต้องได้อย่างนี้นะฮะดวงดีถ้ามัน ปัญหาอึดอัดใจมันโล่งโปร่งหรือไม่ทางออกมันก็ ถือว่าดวงดีนะครับโอเคฮะขอให้โชคดีครับในช่วง 7-13 นี้นะฮะก็เข้าสู่สงกรานต์พอดีนะครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์มาว่ากันครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ